น ลืมพงพันพี่น้องเฮา ฝ้าวมาเด้อเอื้อยอาว อีสานบ้านเฮายังท่าอยู่ มาซอยให้โลกเพิ่นรับรู้ ตาสะออน ลายอีสาน อ๋อมแอมเพชรปานแพงสวัสดีค่ะ
ใจครับขอบคุณทุกกำลังใจไมตรีขอบคุณ เอฟ ซี ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณแฟนๆที่ติดตามทางไลฟ์สดกลุ่มปิด ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขอบคุณน้ำใจไมตรีขอบคุณทุกๆท่านมาณโอกาสนี้นะครับขอบคุณมากครับ
มาม่วนกันต่อค่ะ สารต่อตะลำมวลมวลในรอบนี้ค่ะ เราสวัสดีแดนเซอร์หน้าเวทีนะคะ เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นหวังขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานอนอ่อนหมอนข้างวังเชยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา ไอ้คงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบขะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือคำคางหัวใจพลอยด่ โศกเศร้าโศกาบุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บบุราไปรักเขาข้างเดียว เลี้ยวบังหน้าของโตในเว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่งหอมซ้อนเล็กเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวงสั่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 งเด็กผู้ชายทุกรายเจ้าชู้สิก่อ มา มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นสิ้นสิ้นคนต้มเก่งหลายต้มหลอกอายมันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสนใจเจ้า นั้นบ่เอาสั่งมาขอมามันบดแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วยินเฉย ผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเลือจังมันเสียแรงรอ ได้สู้ขอก็ยังห่างเออ ขอบคุณกำลังใจค่ะ เอาเต้นไหมลูก น่ารักเพลงค่ะคุณแม่ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เรียกบังหน้าของโตในแว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา โอ้ อันลงล่องกันเด้อจ้า ขออนุญาตนะคะ
เอ่อเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ครับผมขอบคุณมากคร
ขอบัคุณหลายๆค่ะ
บขอบคุณครับผมเอ่อ ขอบคุณนะครับ
เอาสดส่วนให้เจ้าหน้าที่จักบาทเนี่ยจ้า
แจ้งไปยังเด้
ขอบคุณหลายๆนะคะ
อครับ แจ้งไปยังแฟนๆ เอฟ ซี ครับเวทีนี้ขอให้เป็นเวทีของศิลปินทำการแสดงครับเพราะฉะนั้นเอ่อขอลิขสิทธิ์นะครับขอเอ่อให้เป็นเวทีของศิลปินครับเดี๋ยวทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน